เขาสามารถขาดคุณได้จริงๆหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่witchwishนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ มีโอกาสที่จะตรงประมาณ 80% ได้นะ ถ้ามีวันเกิดดังต่อไปนี้ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ส่วนใครไม่มีก็จะตรงแค่ประมาณ 30 พอนะ คนเกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะ 2 12 22 33 23 30 31 เมษสิงห์ธนูค่ะ ต่อมาคนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนเกิดอยู่ใน 1 33 23 30 31 ค่ะ หากใช่นะ ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะ ใครต้องการดูส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ จะเห็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะ แม่จะบอกราคานะคะ เน็ตแบบไม่ได้กักนะคะ ส่วนใครเห็นว่าเฮ้ยแม่หนูแบบไม่ไหวค่ะสำหรับราคาเต็มแม่นะ แม่มีโปรลับนะคะ บอกพี่แอดมินไปว่าโปรลับนะคะสำหรับเดือนมีนาคม 2567 เท่านั้นหมดเขตแค่มีนาคม 2567 นะคะ คุณจะได้โปรในราคาย่อมเยาแต่รอ 2 วันค่ะ ส่วนโปรธรรมดานะคะ รอ 1 วันค่ะ ส่วนใครที่แบบมีงบค่ะหนูแบบไม่ต้องการรอค่ะ เอาไปเลยนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงแม่ตอบแน่นอนนะคะ แต่ราคาสูงจ้า ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะขาดคุณได้จริงๆหรือเปล่าเอ่ย Nine of Pentacles นะคะ ต่อมาได้ The Lovers นะคะ Four of Swords Page of Pentacles ใบสุดท้ายได้ King of Cups นะคะ ใครอ่านไพ่ออกเนี่ย น่าจะแบบรู้แล้วแหละว่าขาดได้ไม่ได้นะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใครที่เป็นนักอ่านไพ่นะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยว่าเนี่ยไพ่ชุดแรกนะคะ ไม่ได้โกงนะ ก็มาดูว่าได้หรือไม่ได้ ขาดได้ไหม โอเค เฉลยค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ตัวคุณกับเขานะคะ อาจจะมีหน้าที่ภารกิจบางอย่างนะคะ ที่แบบมีความรับผิดชอบร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ รถยนต์ที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่ามีพันธสัญญา หรือว่ามีคำสัญญาร่วมกันนะคะ เลยทำให้ตัดขาดกันได้ยาก คุณกับเขามีความผูกพันลงลึกจนถึงขนาดว่าเหมือนกับคนในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ ตัดไม่ได้หรอกค่ะ ได้แค่โกรธกันนะคะ น้อยใจกันห่างกันไปยังไงก็ต้องกลับมานะคะ คุณคือคนที่เขาคิดว่าจะสร้างชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วอะทุกการกระทำของคุณนะคะ มันเอฟเฟกต์ต่อเขาหมดนะ ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องไม่ดีนะคะ ถ้าคุณงอแงใส่เขาเขาก็เครียดค่ะ ถ้าคุณใจดีกับเขาเขาก็มีความสุขค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่ตามใจเขาเขาก็เครียดเขาก็น้อยใจค่ะ ถ้าคุณไม่ทำตามในสิ่งที่เขาบอกเขาก็ยิ่งเครียดยิ่งน้อยใจค่ะ นี่แหละค่ะ เลยทำให้บางครั้งเขาจะนิ่งๆเงียบๆกับคุณไปบ้างนะ เนื่องจากน้อยใจอยู่ เสียใจอยู่ ผิดหวังอยู่ so upset อะไรประมาณนี้นะคะ นะ อ่ะ แล้วมาดูกันต่อนะคะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีโอกาสที่จะดีขึ้นไหมคะ ถ้าเขาขาดหนูไม่ได้อะเพราะจริงๆแล้วอะที่หนูมาดูแม่นะคะ ก็หนูก็ขาดเขาไม่ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าหนูเริ่มที่จะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงกับเขาดีอะถ้าเกิดเขาไม่รักเราอะหนูอยากจะแบบ อยากจะให้เขาอะไปในทางของเขาอะบางคนมีความคิดแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวแม่จะดูให้นะคะว่าความสัมพันธ์เรากับเขาเนี่ยมันจะไปต่อในทิศทางไหนมันจะไปได้ไหมนะคะแล้วมันจะดีหรือเปล่านะ ใครต้องการเรียนดูไพ่กับแม่นะคะเรียนแบบตัวต่อตัวนะคะหรือว่าจะเรียนแบบกลุ่มก็ได้นะแม่เปิดรับอยู่นะคะแต่ต้องทำแบบทดสอบให้ผ่านก่อนนะไม่ผ่านก็คือเรียนไม่ได้นะคะข้อแม้เพียงอย่างเดียวนะคะและต่อมาด่านต่อมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะก็อาจจะเป็นอักเสบนิดนึงนะคะก็แบบอาจจะกีดกันเราทั้งสองคนนะคะนะแต่จริงๆอ่ะแม่จะมีแบ่งจ่าย3อย่างจ่ายเต็มเจ็บแต่จบได้ไพ่จ่ายครึ่งๆกลางๆนะคะเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้างนะคะได้ไพ่อ่ะเจ็บน้อยนะคะเจ็บน้อยแต่เจ็บนาน <laughs> ยังไงอะแม่ราคาแม่ยังไงอะเจ็บน้อยแต่เจ็บนานนะคะเริ่มต้นที่2ใบเทานะคะเจ็บ5ครั้งนะคะคุณไม่ได้ไพ่แต่ได้เรียนจ้ะนะจ๊ะอ่ะมาดูกันนะคะว่ายังไงยังไงยังไงไปต่อได้ไหมไปต่อได้สิเธอคือเขาอะเลือกเธอแล้วใช่ปะล่ะได้ Ace of Swords นะคะได้ Two of Wands ค่ะได้ Five of Wands นะคะ Four of Pentacles นะคะ Page of Wands ไปกันแบบดื้อๆดึงๆนะคะจริงๆตัวเขาเองอะค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะคะแล้วก็ง้องแง้งนะคะตัวเขาว่าอยากจะให้คุณทำตามใจเขาแต่ถ้าคุณไม่ทำตามใจเขาเขาจะอยู่ไหมเขาก็อยู่ค่ะอยู่แบบประท้วงอยู่แบบงองแงงงองแงงนะคะคุณสามารถจัดการคนนี้ได้ด้วยหลักเหตุผลกฎเกณฑ์นะคะและความเงียบของคุณค่ะถ้าเขาเริ่มงองแงงงองแงงพูดไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้คุณก็เงียบเลยแล้วก็บอกสิ่งที่คุณต้องการนะคะถ้าเกิดเขาเริ่มที่จะอ่อนลงนะคะคุณถึงจะเข้าไปคุยกับเขาค่ะไปคุยแบบปลอบใจไปคุยแบบน่ารักนะคะใช้ความนิ่งเข้าไว้ลูกนะจ๊ะถ้าเขานิ่งกลับอะแม่ถ้านิ่งกลับเราต้องนิ่งกว่าเพราะว่าคนคนนี้นิ่งได้ไม่นานหรอกค่ะเขาขาดคุณไม่ได้ตามหัวข้อเลยขาดไม่ได้แม่ขีดเส้นไว้นะขาดไม่ได้ค่ะถึงจะทำตัวตึงๆยังไงก็ตามอย่าไปตามใจเยอะถ้าตามใจเยอะมันจะยิ่งควบคุมได้ยากเพราะฉะนั้นนะคะอย่าตามใจหัดเงียบบ้างหัดนิ่งบ้างไม่ตามใจเขาคุณจะได้คนรักที่ดีมากยิ่งขึ้นเขาจะใส่ใจคุณมากยิ่งขึ้นเขาจะไม่ทำให้คุณหงุดหงิดค่ะลองไปทำตามดูนะใครที่มี ยังไงดีเหมือนสถานการณ์ประมาณนี้นะคะเคลมคำทำนายไว้ได้เลยจ้ะ
อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ นับไปอีก 72 ชั่วโมงข้างหน้านะ อยากรู้จังเลยค่ะ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไร ที่เราจะต้องระวังไหม หรือมีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นน่ารักน่ารักจากเขาหรือเปล่า หากเราอยากรู้คำตอบนะคะ แม่หมอจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองค่ะ พบกับแม่วิชวิทเนาะวันนี้นะคะ ดูลัคนาราศีหรือวันเกิดเรากับเขาก็ได้นะคะ เราหรือเขาคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ได้นะ มีสิทธิ์จะตรง 80% นะคะ ส่วนคนอื่นๆสามารถที่จะดูได้ความตรงจะลดหลั่งลงไปเนาะคนเกิดวันที่ 8 18 28 นะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันที่ 55 25 นะคะ เมถุนตุลกุมค่ะ คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันที่ 20 วันที่ 2 วันที่ 1 วันที่ 2 นะคะ แล้วก็วันที่ 31 นะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่หมอได้เลยอ่ะ มาดูกันดีกว่า <coughs> เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดกับคุณในอีก 72 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ จะมีอะไรบ้างนะ ขอแบ่งก่อนนะ 24 ชั่วโมงแรกนะคะ แล้วก็ 24 ชั่วโมง ครั้งที่ 2 24 ชั่วโมง ครั้งที่ 3 หากต้องการดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ สามารถที่จะกดจองได้นะคะที่ ตรงนี้ได้เลยนะ เริ่มที่ 69 บาทแบบพิมพ์แบบโทรเริ่ม 199 นะคะ แม่หมอจะตอบภายใน 24 ชั่วโมง <coughs> หลังจากการโอนนะ คะ ใครหาไม่เจอกดที่หน้าแม่ตรงนี้เนาะอ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่า สำหรับ 24 ชั่วโมงแรกนะคะ ได้Wheel of Fortune ค่ะ Four of Swords นะคะ แล้วก็ The Devil วันสุดท้ายก็คือ Knight of Swords เนี่ย อยากจะบอกว่าใน 24 ชั่วโมงแรกตัวเรากับเขามีปัญหาเรื่องการหึงหวงกันนะคะ แล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเงียบนิ่งไปนะคะทำอะไรลับลมคมในไม่ค่อยตอบทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่สุดท้ายตอนกลางคืนนะคะ ของวันนั้นเลยปัญหาทุกอย่างจะจบลงนะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มาบอกเหตุผลต่างๆกับเราเองส่วนวันที่ 2 นะคะ ได้ Nine of Pentacles Five of Pentacles Five of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles วันนี้ดีหน่อยค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้านะ อาจจะมีการมาส่องในโซเชียลมีเดียของกันและกันนะคะ และตัวเราหรือเขาเนี่ยอาจจะคิดถึงกันมากๆนะคะ ในช่วงตอนกลางวันนะคะ ส่วนช่วงเย็นอาจจะมีปัญหาปะทะกันเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากตัวเราอาจจะไปเจออะไรในโซเชียลมีเดียเขาสงสัยอยากจะถามเขาอีกแล้วนะคะ ช่วงกลางคืนนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลย เขาจะมาง้อเรา ส่วนวันสุดท้ายนะคะ <coughs> Seven of Cups นะคะ The Star Four of Cups นะคะ Nine of Cups เนี่ย จริง ๆ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลยนะคะ ตัวเราจะรู้สึกแบบสดใสสดชื่น เขาจะคุยกับเราเยอะตั้งแต่ช่วงเช้าเลย ระวังแค่ตอนเย็นนะคะ ที่เราจะผิดหวังหรือว่าเขาสัญญาอะไรเอาไว้จะไม่ได้ทำตามสัญญาเนาะก็อย่าไป